กินประมาณนี้แล้วมันไม่ผอมลงคุณต้องปรับอะไรจะนับยังไงให้เป๊ะแล้วแบบถ้ามันไม่เป๊ะมันจะอ้วนไหมแต่ภัทรต้องบอกความจริงข้อหนึ่งกับทุกคนนะคะว่าสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรกันนะคะวันนี้เนี่ยภัทรมาชวนทุกคนคุยในเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ระเบิด inbox ของภัทรมากเลยนะคะก็คือคำถามที่ว่าเราจะนับแคลอรี่อย่างไรให้เป๊ะแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตและเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เพียงเท่านั้นแต่เรายังมี Facebook ไอ จี Twitter ให้ทุกคนไปติดตามถ้าชอบคลิปของภัทรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทุกช่องทางนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมของแหมทำเป็นฟิตจะได้มีคลิปดีๆให้ทุกคนดูแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนคะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้ไฟนะคะของคลิปของภัทรเนี่ยมันถึงแบบดูนวลละมุนตุ้นอะไรขนาดนี้นะคะเพราะว่าภัทรซื้อไฟมาใหม่ค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบนะคะก็คอมเมนต์มาด้วยว่าชอบไฟสีนี้หรือเปล่าแต่ภัทรต้องบอกกันเลยว่าภัทรมีความภาคภูมิใจกับเขามากอยากจะหันกล้องถ่ายทุกคนดูนะคะแต่ว่าถ้าหันไปปุ๊บเนี่ยภัทรต้องเซ็ตกล้องใหม่ก็ให้ดูแบบนี้แล้วกันนะคะจะได้รู้สึกว่าเออแบบเรามีการลงทุนที่มากขึ้นนะคะช่องของเราไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยนะกลับมาเข้าเรื่องที่เป็นสาระกันดีกว่าค่ะทุกคนทุกคนคะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เราจะให้ความสำคัญกับแคลอรี่เพราะว่าหลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการลดไขมันเนี่ยก็คือเรื่องของแคลอรี่ deficit หรือการกินให้น้อยกว่าที่ใช้นะคะเรื่องของหลักการมันก็ง่ายแบบที่ภัทรพูดนั่นแหละค่ะทุกคนแต่พอถึงเวลาใช้งานจริงๆแล้วนะคะหลายคนก็จะค้นพบว่าแบบเฮ้ยมีความงงจ้ะจะนับยังไงให้เป๊ะแล้วแบบถ้ามันไม่เป๊ะสมมติมันเกินมานิดนึงมันจะอ้วนไหมแล้วถ้ากินน้อยเกินไปเราจะระบบเผาผลาญเสียหรือเปล่าถึงแม้ว่าเรานะคะอยากจะนับแคลอรี่ให้เป๊ะอย่างไรก็ตามแต่ภัทรต้องบอกความจริงข้อหนึ่งกับทุกคนนะคะว่าเรื่องของแคลอรี่เนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะพูดในมุมไหนต่างก็มักจะมีความคลาดเคลื่อนเสมออันนี้ภัทรพูดตรงๆเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะหาวิธีการนับแคลให้เป๊ะแทบจะเป็นไปไม่ได้ความคลาดเคลื่อนนะคะในเรื่องของแคลอรี่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายประเด็นแต่มันแบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักๆนะคะประเด็นที่หนึ่งค่ะคือเราพลาดตั้งแต่ตอนที่เราคำนวณแคลอรี่ตอนที่เราแบบกดสูตรเอาเข้าเว็บไซต์ไปคำนวณใส่ข้อมูลนู่นนี่นั่นตรงนั้นเองก็มีความคลาดเคลื่อนแล้วนะคะยิ่งไปกว่านั้นค่ะพอมาถึงประเด็นที่สองค่ะตอนที่คุณไปใช้งานเนี่ยคุณก็มีความคลาดเคลื่อนเช่นเดียวกันนะคะมาดูกันว่าความคลาดเคลื่อนแต่ละประเด็นเป็นอย่างไรประเด็นที่หนึ่งนะคะความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากการคำนวณทุกคนคะตอนที่ทุกคนไปคำนวณเรื่องของเอ่อ บี เอ็ม อาร์ หรือว่า ที ดี อี ก็แล้วแต่นะคะคุณก็จะแบบต้องกรอกข้อมูลนะคะหลักๆเนี่ยต้องกรอกข้อมูลอยู่สี่อย่างในการคำนวณ บี เอ็ม อาร์ ก็คือเพศอายุส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักโอเคมันเป็นปัจจัยที่กำหนดเรื่องของระบบเผาผลาญของเราได้จริงๆแต่คุณเชื่อหรือไม่คะว่า ความจริงแล้วนะคะปัจจัยที่มีผลต่อระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่คุณเลือกกินนะคะอาหารแต่ละประเภทพอเข้าไปในร่างกายก็มีปฏิกิริยามีนู่นมีนี่แตกต่างกันไปดังนั้นนะคะมันจึงมีปัจจัยที่ส่งผลกับเรื่องของระบบเผาผลาญเช่นเดียวกันยิ่งไปกว่านั้นค่ะอุณหภูมิกรรมพันธุ์โครงสร้างพื้นฐานของคุณและสภาวะแวดล้อมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการนอนไลฟ์สไตล์ของคุณต่างมีผลต่อระบบเผาผลาญของคุณทั้งนั้นซึ่งทุกคนคะสิ่งที่ภัทรพูดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสูตรคำนวณเลยถูกไหมดังนั้นนะคะภัทรจึงบอกว่าการคำนวณเนี่ยมันจึงเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆคุณอาจจะมีระบบเผาผลาญที่มากกว่านั้นหรือคุณอาจจะมีระบบเผาผลาญที่น้อยกว่านั้นก็เป็นได้นะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยประเด็นที่สองค่ะประเด็นเรื่องของการใช้งานจริงถ้าไม่มีฉลากโภชนาการนะคะเราจะไปหาความเป๊ะได้จากที่ไหนถูกปะคุณอาจจะใช้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าข้อมูลที่ภัทรให้เนี่ยเป็น guideline ได้นะคะมันก็จะเป็นอยู่ใน range แต่ว่าภัทรเองนะคะก็พยายามที่จะเน้นย้ำเสมอว่า ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นเพียงแค่ค่าประมาณเพราะว่าอะไรที่เปลี่ยนนิดหน่อยมันมีผลต่อเรื่องของพลังงานทั้งนั้นนะคะประเด็นนี้เนี่ยจึงมีผลต่อความคลาดเคลื่อนของแคลอรี่เช่นเดียวกันพูดมาถึงตอนนี้นะคะภัทรก็ยังยืนยันคำเดิมว่าภัทรก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าเว็บไซต์ไปลองคำนวณดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยควรจะกินแคลอรี่เท่าไหร่อยู่ดีเอ้าดูย้อนแย้งเนาะเมื่อกี้บอกว่าคลาดเคลื่อนอ่ะมันก็มีคลาดเคลื่อนมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าการที่คุณมีหลักการอะไรบางอย่างนะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็พอที่จะคาดเดาได้ว่าปริมาณอาหารของคุณมันควรจะหน้าตาประมาณไหนดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันมีความคลาดเคลื่อนคุณจึงไม่ควรจะแบบไปซีเรียสอะไรกับมันมากเพราะว่าการที่คุณกินมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ใน range ของความคลาดเคลื่อนที่เราคำนวณอยู่ดีนะคะและเรื่องของการนับแคลอรี่ล่ะเรายังคงจะต้องนับมันอยู่หรือเปล่าภัทรต้องบอกก่อนเลยว่าภัทรก็ยังแนะนำให้ทุกคนนะคะประมาณแคลอรี่ของตัวเองอยู่แต่อยากให้ฟังตรงนี้ดีๆนะคะทุกคนการที่เรานะคะมีความเข้าใจเรื่องของแคลอรี่มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะเราจะรู้ว่าอันไหนให้แคลอรี่สูงอะไรให้แคลอรี่ต่ำอะไรที่เราควรจะกินอะไรที่เราไม่ควรจะกินอะไรที่กินแล้วอ้วนง่ายอะไรที่กินแล้วอ้วนยากคำถามเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่แคลอรี่โดยประมาณสามารถให้คำตอบเราได้นะคะเราสามารถใช้เรื่องของแคลอรี่เนี่ยเป็นตัวเลือกนะคะในการที่เราจะเลือกทานอาหารอะไรสักอย่างยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุติค่ะสมมุติว่าเรารู้นะคะว่าอาหารจาน A คือข้าวผัดอเมริกันซึ่งเอาจริงๆนะข้าวผัดอเมริกันจานนั้นเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าห้าร้อยแคลอรี่หรืออาจจะน้อยกว่าแคลอรี่ก็ได้แต่ว่าห้าร้อยแคลอรี่นะคะสำหรับการกินมื้อนึงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันสำหรับผู้หญิงเนาะโอเคทดเลขนี้ไว้ในใจแต่เมื่อเทียบกับอาหารที่มาจากธรรมชาตินะคะอาจจะเป็นสลัดพืชหัวโปรตีนต่างๆนะคะที่เราเอามาจัดอยู่ในจานหรือว่าอาจจะทำเป็นสูตรที่มันคลีนขึ้นลดน้ำมันลดน้ำตาลลดของที่จะทำให้เราตัวบวมขึ้นนะคะอยู่ในจานนี้แล้วเนี่ยพอเทียบกันนะคะจานนี้มันอาจจะแคลอรี่ประมาณสามร้อยหรือมันอาจจะมากกว่านั้นหรือมันอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้เมื่อคุณรู้ความแตกต่างของสองจานนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะว่าคุณควรจะทานอะไร นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของการที่เราทราบแคลอรี่คร่าวๆ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของการที่เราทราบแคลอรี่คร่าวๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราสามารถวางแผนอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณก็จะรู้แล้วว่าวันนี้คุณกินไปเท่าไหร่ และคุณสามารถกินได้อีกเท่าไหร่ คุณควรจะกินสิ่งนี้ไหม ถ้ากินแล้วแคลคุณอาจจะเกินหรือเปล่านะคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ประโยชน์ของการที่เราทราบแคลอรี่ หรือว่าการที่เราประมาณแคลอรี่ ประเมินแคลอรี่ของเราอยู่ตลอดนะคะ มันจะทำให้เราจัดการอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เลือกอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ภัทรต้องการให้คุณเห็นภาพว่าแคลอรี่สำคัญอย่างไร และเราสามารถใช้ประโยชน์อย่างไรจากการที่เราทราบแคลอรี่ แต่ภัทรก็ยังยืนยันคำเดิมว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันขนาดว่าแบบพี่คะอันนี้แคลอรี่เท่าไหร่มันจะเป็นยังไงและถ้ากินเกินจะยังไงนะคะ คือมันมันพูดยากมากเพราะว่ามันไม่มีความแบบเป๊ะๆอยู่ในสิ่งที่ภัทรเล่าให้ฟังเลย มันมีแต่การประมาณมันเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการตัดสินใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะคาดหวังนะคะว่าจะให้นับเป๊ะแล้วพยายามที่จะหาแคลอรี่ของทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าคุณไม่มีทางได้มันและมันจะทำให้คุณเครียด ภัทรเคยพูดหลายรอบแล้วว่าความเครียดเนี่ยนะคะทำให้เราตะบะแตกทำให้การลดไขมันเนี่ยเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะคะ อะไรที่มันเครียดเกินไปและไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยภัทรก็ไม่แนะนำให้คุณทำฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วว่าแบบโอเค เราก็ไม่ควรจะไปซีเรียสกับเรื่องแคลอรี่มาก แต่ว่าพอถึงเวลาทำจริงเนี่ยเราควรจะทำยังไง วันนี้ภัทรมีมาให้สามหลักการค่ะ หลักการที่หนึ่งค่ะ เราต้องคุมแคลอรี่แหละ แต่ว่าไม่ต้องไปถึงขนาดว่านับให้เป๊ะให้ปวดหัวนะคะทุกคน เพียงแค่คุณนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ว่าอันไหนคืออาหารที่มีแคลอรี่สูง คุณก็เลือกกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำและเลี่ยงอาหารที่คุณมีแคลอรี่สูง ถ้าคุณกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำโอกาสที่แคลอรี่จะเกินมันก็น้อยกว่า หลักการที่สองค่ะเนื่องจากว่าเราต้องคุมแคลอรี่และทุกคนรู้ไหมคะว่าเราคุมแคลอรี่ยากที่สุดตอนไหน ตอนที่เราหิวค่ะทุกคน ดังนั้นค่ะเราจึงควรเลือกอาหารที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องอยู่ท้องไม่หิวบ่อย เพราะว่าประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือการที่จะทำให้เราลดโอกาสในการที่เราจะไปหิวจนตะบะแตกหิวจนคุมตัวเองไม่ได้ จังหวะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราหิวเนี่ยนะคะ เราแบบไม่สนแล้วว่าแคลมันเท่าไหร่ก็คือฉันหิวฉันต้องหาอะไรยัดใส่ท้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาหารที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มอยู่ท้อง ไม่ทำให้เราหิวบ่อยเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆทำให้คุณคุมแคลอรี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ภัทรต้องบอกก่อนเลยว่าอาหารที่มันอยู่ท้องเนี่ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็เป็นอาหารที่ภัทรแนะนำให้คนลดไขมันทานอยู่แล้วทั้งนั้น ก็จะเป็นพวกโปรตีนผักผลไม้อยู่แล้วอะไรที่เราใส่ลงไปในกระเพาะของเราแล้วมันมีปริมาตรมากนะคะ และมันให้แคลอรี่น้อยเป็นสิ่งที่ภัทรแนะนำอยู่เสมอ โปรตีนเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆทำให้คุณรู้สึกอยู่ท้องได้นานขึ้น เนื่องจากว่าพอเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการต่างๆในการย่อยซึ่งใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้พลังงานนะคะ ค่อนข้างมากกว่าสารอาหารประเภทอื่นๆ ดังนั้นเขาจึงอยู่ท้องได้มากกว่า อาหารจากธรรมชาตินะคะ ที่มีไฟเบอร์สูงอย่างเช่น พวกพืชหัวต่างๆนะคะ หรือว่า ผักหลายๆชนิดเนี่ยนะคะก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องได้นานเหมือนกันเหมือนกับว่าคุณได้ประโยชน์สองต่อเพราะว่าอาหารจากธรรมชาติเนี่ยนะคะส่วนมากในแคลอรี่มันจะน้อยพร้อมทั้งอยู่ท้องนะคะเหมาะกับคนลดน้ำหนักมากๆหลักการที่สามค่ะเนื่องจากว่าเรื่องของแคลอรี่เนี่ยนะคะมันมีความผิดพลาดค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยคุณจึงควรที่จะมีทักษะที่เรียกได้ว่าความยืดหยุ่นการปรับตัวการปรับโปรแกรมอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หมายความว่าคุณคำนวณมาแล้วคุณก็ยึดติดกับเลขนี้ไม่ได้หมายความว่าพอคุณไปหาข้อมูลมาแล้วแล้วคุณค้นพบว่าเฮ้ยอาหารมันมีแคลอรี่เท่านี้แล้วคุณก็จะเชื่อแบบนั้นตลอดนะคะบางทีคุณต้องดูเรื่องของหน้างานด้วยว่าโอเคแคลอรี่ที่คุณคำนวณมาเนี่ยนะคะจากร่างกายของคุณจากข้อมูลที่คุณให้กับเว็บไซต์เนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่ผิดพลาดคุณอาจจะไม่ได้มีระบบเผาผลาญเท่านั้นคุณอาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้รวมไปถึงอาหารที่เราทานนะคะเราไม่รู้หรอกว่าแคลอรี่จริงๆมันเท่าไหร่เขาก็แค่บอกเราหรือบางทีเราก็แค่คิดไปเองว่ามันเป็นแคลอรี่เท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงควรที่จะเรียนรู้ประเด็นต่างๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะบางทีแบบกินประมาณนี้แล้วมันไม่ผอมลงคุณต้องปรับอะไรไหมเพิ่มการออกกำลังกายดีหรือเปล่ากินประมาณนี้แล้วยังรู้สึกหิวอยู่ต้องไปแก้ที่ตรงไหนกินอะไรแล้วอิ่มมากขึ้นกินอะไรแล้วแคลน้อยกว่าแต่รู้สึกว่ามันเต็มกว่าคุณก็ต้องไปหาคำตอบเหล่านี้เอาเองแต่ว่าทักษะที่คุณควรจะมีมากๆเลยก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนตามสภาวะนะคะตามหน้างานต่างๆเนื่องจากว่าความผิดพลาดมันเยอะจริงๆจบแล้วนะคะกับเรื่องของแคลอรี่นับอย่างไรให้เป๊ะคำตอบก็คือมันไม่มีทางเป๊ะเพราะว่าความผิดพลาดมันเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นใครก็แล้วแต่นะคะที่เคยซีเรียสนะคะกับเรื่องของแคลอรี่เนี่ยอยากให้ปรับ mindset ใหม่คุณอาจจะกำลังเดินทางผิดอยู่ก็ได้เพราะว่าเรื่องของแคลอรี่เนี่ยนะคะมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเพียงเท่านั้นถึงแม้ภัทรจะเน้นย้ำเสมอเลยว่าหลักการนี้เป็นหลักการหลักใหญ่ใจความเป็นหนึ่งในหลักการที่สำคัญแต่ปัจจัยมันมีเยอะกว่านั้นมากๆเลยนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ภัทรด้วยนะคะและหากใครต้องการนะคะที่จะศึกษาเรื่องของอาหารมากกว่านี้นะคะภัทรมีอีบุ๊กจำหน่ายนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีบุ๊กที่มีความรู้อัดแน่นจัดเต็มนะคะหากคุณชอบวิธีการที่ภัทรสอนวิธีการที่ภัทรพูดความรู้ที่ภัทรให้นะคะภัทรต้องบอกก่อนเลยว่าในอีบุ๊กที่ภัทรเขียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่ม Nutrition Planner หรือว่า Workout นะคะความรู้อัดแน่นจัดเต็มจริงๆโปรแกรมที่ภัทรให้เนี่ยภัทรต้องบอกก่อนเลยว่าคนใช้มามากกว่าร้อยกว่าคนนะคะแล้วก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเข้าใจง่ายและทำได้จริงนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย